เงินมันนี่ประมาณเกือบทอดแปดสิบดอลลาร์น้องสองคนกับประมาณนี้แหละเงินยี่้อดอลลาร์รานี่บมม่อย่างพี่น้องอยู่ประเทศสหรัฐอเมริกาน,ะน,นี้คันประหยัดลนะคันเป็นไส้ยิงมืงลาวนี่ร้อยดอลลาร์ก็ได้สองล้านคันบัวก,กินคุ้มเพื่อนนี่นก็นเป็น ก้มเดือนเพื่อกายุทธเดิน59กาทานที่ว่าข่าวเจ้าเคยใส่อยู่เลยเนาะแลเป็นถนน59ไอเว้ยแล้วก็เป็นอ,อินเตอร์สเตทร,รีเวก้าเนาะไปนรงกัน Just about to go home after uh, play around in downtown Sun for some uh, activity. Uh, we spent time about today uh, almost nine hours. 2 lên thời mày xin xếp cột lắng Hãy subscribe cho cao Ghiền นามเมอนี่กับคอน้อนแถวๆเหตุ <S 2> <S 2> ผลหนึ่งกับทากระขับจะเป็นไข่เนาะมูแล้งซิกับเป็นยินตานลบอยู่สนามแคน้าแซมมูสตันจุเมืองข่าวเจ้าจีเล่ะุูะตะสตตนแับเท็กซัสบาร์บลงนี่ตรับเกือบมอคืนเดือน,นอดดึก คือเบิ่งการแข็งมากครับเลยพาเป็นไข่ได้อีกอันนี้กับแก้วครับการปั๊บตัวครับเวลานอีกอย่างไร้เชือเนาะเวลาเข้ากรับไปราเดือดกลับมาเต็มประเทศแล้วนี่ก็เป็นได้โศกมือนี้แล้วกับพยามปั๊บตัวกับเวลา ัวเวลามันก็ต่างก,กันเนาะประเทศเซรมิกาประเทศลาวทีนี้ก็เป็นแปดโมงแกลงอยู่อลาวก็เป็นแปดโมงเช้าเนาะ้าเป็นยังข่าวเจ้าจึงว้าอีกอะบางคนก็ยังถามข่าวเจ้าอยู่แจ้งระบอคำระบอนะเวลาโซมากันถามเจ้าเนาะเยวนี้จักโมงแล้ว ข่าวเจ้าก็บ,บอกข้าเจ้าไป็นลาวน้ำเจ้ากับสิบสองสมงต่างกันสิบสามโมงต่างกันมีโมงต่างกันแต่ว่าอยู่ประเทศสลามิกาเนี่ยกาเวลาแต่ละรัฐมันก็บรคือกันเจ้ามีสามสี่เขตเพื่นเน,ะนาะแต่ว่าเขตละรัฐข่าวข้าเจ้าอยู่เป็นเป็นเส้นกลางเนาะสายกลางหรือว่าเซนเต้อ กสิเรียนประเทศลาวสิบสองชั่วโมงแล้วแจง้งสิบสามชั่วโมงว่าอยุราดข่าวพระเจ้านีพระเจ้าเปลี่ยนย้ำหนาวย้ำห้อนเดอกกับขึ้นกับลงเวลาวันนี้เวลาอยู่ท,ง East. ทงางอีสต์ทางเวสต์ก็ต่างอีกกับเวสตันเนาะ ดินมื่อนีนมากะเมือ่อสมควรยางไหลายางไหลแกะบวกไก่ดือกบอลลินจากอบอลเป็นลินมาไม่นี่เนาะจากบ้าน สถานาที่หรือที่น่องแนละ้วกับคนดีฟังเพลงประมาณหาเพลงกันได้ควัดบ้านแล้วก็ชิมบ้านล้วนี่งพี่น้องเลยไม่ได้ไกลทางคนการลรวดก็คิดหลายเห็นแสงไฟมาพีน่น้อง เปลีนโมงนี่ก็ว่าอยู่ทุ่เย็นม่ตลอดตกินเป็ี่ยนทุ่อยู่เลยขันเป็นน้ำก้อดแกว้วใช้ไมโครเวฟเนาะชิ้นก็ไร้ขวดจ้าจ้ากินแล้วก็ละกะแล้วข่าวเป็นแย่แค่มาจากแยกแค่กับ กานอาหารมีกาหรือมืดแต่บอมมืดนี่ก็กินอาหารมีกามาแล้วาทอดทางออกแล้วปะนี้ก็ฮอดอ่าเพียงซ้ำเพลงหนึ่งสามนาที การไล่ไล่เสียเนาะข่าวเจ้าเปียบเทียบเซ็นเซนอันนี้บ้านข้าวพเจ้ากับยูออดินเมลรูดรูดนี่เป็นเป็นภาษาฝรัง่งข้าวพเจ้าบบกขึ้นขึ้น่นาเป็นอย่างข้าวไซรุดเนาะ ทางสองเลนทางซ้ายนี่ว่าเป็นยังเออรถต่ำกันที่น้องว้าวขึ้นไปถึงก็เลยมาทางพิษบอ่อนี่นะ่ะเออย่านมาทางพิษจะแค่ขึ้นถึงคุณ คนบ่พูดอะไรพี่น้องเลยอันนี้เป็นทางวันเวยเนาะแคมฟรีเวยเมีลางบอลนะทางเบื้องเดียวมีอ่าสองสองทูเรศท ر ا ฟิกเนาะที่ว่าภาษาลาเขาว่าแง่ ทางไส้น้ำสองทาง uh, ทูเบ่ท ر ا ฟิกมีแถวลุยเซียนาข่าวเจ้าก็ะชึกอ่าที่หนึ่งเพราะว่าใหิ้มูขับรถมูลรือมโฮู้คือทางนี้หล่ะยุคทางฟรีเว่โซลานก็ไปเป็นทางเดียวละ่ะบัดรมีที่หนึ่งปหาทางลุยเซียนาเนะเาะออกไปใช้น้ำมันปับ๊บเดี๋ยวกระคิดว่าแลนไปตชิบูยูรถมา มีรถมาปึ๊บป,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 ปั๊มปั๊มมือข้าวาเจ้ากับมืหู้ช้ำเลียนปใส่เลียนขเขา,เาบางนี่มันมา่ายยังเอ้าทางนี้ทางกับทัวร์เว่ยทราฟฟิกจะของว่าเอาอหัวลังบอลมีฉันหลักข้าวาเจ้าจังว่าทุกสิ่งทุกอย่างทั้งนี้บิึงป้ายเออป้ายสำคัญมั้ยการที่ไปใส้เนาะเดินทางไปใส้เนาะขับรถไปใส้ ศึกษาอ่านป้ายสกอนจังไปเพราะว่าคนอยู่อ่าก็ระเบียบมาขึ้กันกับแบบแคนาดากับแบบแคนาดาก็อ,อาริกายล่ะแคนาดากขาเจ้าใส่กิลเมตรคือกันเออบันนี้ประเทศสวิัฐอเมริกาใส่ไหมเนาอเออ นี่มีหลานค่ะพระเจ้าไปใส้ขับรถอยู่ในแคนาดาเ้เออไปไปกี่กิโลเมตรด้วปนนี้เป็นบ่หูเขาใองเจ็ดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงตัววันนี้เพื่อนรถนี้ไปแต่อเมริกาเนาะเป็นเข้าใจว่ามันมากเพื่อนก็นำเอารถเขาเขียนดิ เพราะว่ากิโลเมตรมันหลายันไหมเนาะวันนี้เพิ่นเขาเขียนเส้นหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงสิวันนี้รถไปเทมิกามันก็เยียบแล้วละ่ะใส่หกสิบไม้แบบนี้เสนาตัวอย่างสนานะอันนี้ต้องให้ศึกษาเรื่องป้ายสำคัญที่สุดเพราะว่าจะเดินทางไปประเทศนอก ไปเดินบินต่างๆเนาะเออสำคัญอ่านป้ายเออ เจอคนลาวอยู่โอลิสมาเลเซียกันก็ขึ้นยุ่นล้มเดียวลหรอแกว่าบอดิงเดอร์บอดิงเดอร์ไปตอนบุ้งกนด้ไปเลี้ยนแถวเาขาค่อยอค่อยเจ็ดโมงพอน้าจังขึ้นแล้วสิเออขอใหยบอดิงก่อนเออแมอนวะยุ่นล้มเดียวกันวะเห็ุบอกพี่น้อ,นอง คนเขาบุฮม,มูกกับมีอบ่โบกบ่หมายเขาว่าเขาบอาต้องอดสลัดน,นะเนาะเออบุ้งูไม้ถามบุ้งมูไอ่อ่านบุ้งจะว่าเออนะบุ้งูถามรวดบุเสียเปียบหรอกพี่น้องเออไปแช้สังเคสอีกเนาะ สังเกตเขาอยู่นี่อยู่ไสเนาะคือจอดรถอยู่ละจอดอรถแยกพอดนี่หลายคนก็นลืมเพราะมันมีมันมีมนมดิมันมีหลายหลายหลายสั้นเนาะสมัยครับเจ้าเหตุการณ์แยกพอดนี่คนค้นไปถามข้าวพเจ้าสะว่าคอยจอดรถไว้นะบ่จื้อเสร็จเลย กูเจอวาไว้ยน้ำมือได๋อ้าวขับเจ้าเลยถามมาสั้นเด้๋อหายใจปลดพันมิลลิมดขับเจ้าไปซอกบีไพเพราะว่าขับเจ้าเป็น,อน,ปน Security อยู e ่แอร์พอร์ตะรอบคอบคอบบ้านของเงี้ยแล้ว ว็เไปว่าเด้อว่าล้มเทือต่ำมวกนี้พวกนั้นเนาะกขอแผ่นน้ำข้าพเจ้าที่ว่าหรอว่าเป็นคนว่าคงไปคงมาว่าตามที่ผู้จักบางเทือ่กเชียบบางคนกระทิฟังเอาไปาปฏจจิบัติตามเนาะตามคำในน้ำของข้าพเจ้า เจอกันอีกแล้วเนะวาะใครว่ไหนที่ตามคลิปข่าวพเจ้ากับสิจื่อหนีหลังเจ้าข่าวพเจ้าเฮ็ดผิดมามือสวยแดงขึ้นแดง ลายก็เป็นสั้นเดียวมืดพี่น,น้องเด้อแต่มียูงเงี้ยสองสั้นเนาะเออจะว่าสลายเป็นเงี้ยสั้นเดียวว่าคุ้มนี่นี่ข้าพเจ้าก็อยู่ได้40กว่าปีแล้วถือว่าเงี้ยกาลนี้กาการรักสี่สิบกว่าปีก,ก็เก้าเติมแล้วแหละเนาะเพราะว่าประเทศซาลามิกาข้าพเจ้าสั่งเงินขึน้นอยู่ลเลย งินก็ะปนนกันไม่มล่ะก็เป็นระเบียบไปแต่ว่าเงินได้มีหลายลงเงินลงละงเงอนมี5คันเออก็ได้จอดอยู่นอกแดเนาะก็ดิแคมทางเพาวอีหลีเด้อพี่น้องเด้อลงเนมีอ่4 5คันรถเนาะกวลูกแดพ่อแดแม่แดลูกเียนหนังสือเด้อก็ได้ยินพ่อแม่เนาะอ่พอเรีเพี่น้องเด้อ ก็ขอขอบใจที่เข้ามาชมก็อย่าลืมกดไลค์ให้คําเห็นและกดติดตามอีกนึงเนอก่าแอบโฮมนาว Thank for watching สมัรดไลค์คํามนแอนด์ Subscribe please Good n i g h people good sleep แล้วบกันดีพี่น้องเื้อพบกันใหม่พี่หน้าบ๊ายบาย